สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอกก็นำเลขปู่ 40 นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เน้นบนบนล่างนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ เน้นให้1ชุดนะคะ แล้วก็วงให้นะคะแอดมินเอกก็เอามาฝากแฟน FC ทางช่องเช่นเดิมนะคะสำหรับเลขปู่ 40 เนาะสำหรับเลขปู่ 40 นะคะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะที่แอดมินเอามาลงงวดนี้นะคะ ปู่มั่นใจมากนะคะ ปู่บอกว่ายังไงก็เข้านะคะ มั่นใจมากนะคะสำหรับตัวเลขล่างนะคะ ปู่ให้มาทั้งหมด 4 ชุดนะคะสำหรับเลขบนนะคะ ให้มา 2 ชุดไม่ต้องกลับนะคะ ตัวเลขบนนะคะ แต่ล่างให้มา4ชุดนะคะ แล้วก็กลับด้วยนะคะ เลขที่ปูให้นะคะมี 04 14 24 นะคะ แล้วก็ 64 นะคะ ปูวงให้อยู่ที่64 นะคะ แล้วก็ปูไม่ได้วงนะคะลองแล้วก็เน้นอีกตัวนะคะคือ 24 นะคะเน้นสุดนะคะให้จัดหนักได้เลยนะคะก็คือ 64 นะคะ แล้วก็ 24 นะคะสำหรับ 0414 นะคะก็เป็นตัวรองนะคะ ก็ซื้อติดไว้นะคะ ก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะสำหรับเลข64 เนาะเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกันนะคะ ก็แฟน FC ทางช่องก็อย่าลืมซื้อ94 ด้วยนะคะ ซื้อ 64 ก็ต้องมี 94 ด้วยเนาะอันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ สนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขปู่ 40 เนาะอันนี้เป็นตัวเลขล่างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แต่สำหรับเลข 64 นะคะแอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เห็นปู่บอกมานะคะว่าเลข 64 นะคะ ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ64 อาจจะไม่ออกก็ได้นะคะ อาจจะออก 94 ก็ได้เนาะเพราะว่าเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะเน้นปูวงให้ที่ 64 นะคะ แล้วก็24 นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขล่างนะคะ ตัวเลขขออภัยนะคะสำหรับ2ชุดนี้เป็นเลขบนนะคะ ปูบอกว่าซื้อบนจัดหนักได้เลยนะคะ2ตัวนี้นะคะ67 กับ 68 นะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ ก็อย่าลืมแคปไว้นะคะ กันลืมนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ออกแล้วเนาะแอดมินเอกก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีโชคนะคะ พรุ่งนี้เนาะก็ขอให้ออกเนาะให้ตัวเลขปู่40นะคะ ออกแบบบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับตัวเลขเนาะ เลขคำนวณก็คือเลขคำนวณนะคะ ก็มีหลุดมีเข้านะคะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะแอดมินเอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วยนะคะ